กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยก็มาพบกับ Overwatch Center Point นะครับเรามาหัวข้อที่คนโหวตไว้คือการใช้ Ana ของโปรนะครับ เรามาพูดถึงปืนกันก่อน ปืน Ana เนี่ยยิง damage ถึง 80 เลยทีเดียว แล้วก็สามารถ heal เพื่อนคือ 90 ต่อวินาทีในกรณีที่เรายิงไม่วืดนะ ก็คือเป็นตัวที่ฮิวเพื่อนตัวเดียวสูงที่สุดในเกมเลยนะครับ ขนาด Mercy buff ขึ้นมาแค่ 60 ต่อวิเองนะฮะ ก็คือทำให้ Ana มีประโยชน์มากในการฮิวเพื่อน 1 ตัวนะฮะ แล้วก็มี ลูกดอกยาสลบนะครับทำให้ศัตรูสลบ 5 วิเลยทีเดียวยิงใส่แท้ง อย่างเช่นไรฮาร์ดก็คือโล่หายไปเลย 5 วินาทีนะครับ แล้วอันที่ 3 ก็คือ Biotic Bomb นะฮะ เพิ่ม 100 HP เลยเป็นตัวเดียวในเกมนะครับที่สามารถ เพิ่ม100 HP ได้ภายใน รวดเร็วมากครับ ก็คือปาปุ๊บระเบิดปุ๊บได้เพิ่ม 100 HP เลยทีเดียว แล้วก็ มีการเพิ่มของการ heal 100% อาจจะเพิ่มการ heal ของลูซิโอเซนยาต้าหรือตัวของ Ana เองเลยทีเดียวนะครับ ถ้า Ana ปาระเบิดใส่เพื่อนแล้วก็ยิงปืนใส่นะครับ ก็จะเป็น 180 ต่อวินาทีเลยทีเดียว แล้วที่เด็ดสุดก็คือ ulti นะครับ ยิงใส่เพื่อนคนหนึ่งพลังโจมตีเพิ่ม 50 defense เพิ่ม 50 แล้วก็ ความเร็วในการเคลื่อนที่ 30% เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นทีมโปรจะใช้ งาน Ana ในกรณีที่ต้องการใช้ ulti ในการบุกนะครับ ก็จะเห็นว่า โปรใช้คือในด่านที่ต้องทะลวงทั้งหลายนะฮะที่เข้าไปยึดจุดแรกอย่างเช่น King Show นะครับ ฮานามูระ อนูบิสหรือว่าด่านยึดจุดอย่าง King of the Hill อย่างเช่นเนปาลนั่นเองนะครับ แต่โปรก็ไม่ค่อยใช้เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเหมือนว่า ต้องเข้าใจก่อนว่าการแข่งของโปรเนี่ยคือเขาจับเวลาไงเวลาการดัน payload อย่าง King Show เงี้ยคือใครใช้เวลา ได้เร็วที่สุดก็จะชนะไปถ้าในกรณีที่ทั้งสองทีมดัน payload เข้าไปในจุดสุดท้าย เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะรอ Ana ให้ ulti มันเก็บเต็มร้อยเนี่ยมันนานมากนะครับ บางทีมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่รอดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช้ตัวอื่นนะครับ
ครับก็มาดูการใช้งานนะครับ การใช้งานของ Ana ก็คือต้องหาจุดที่มีจุด snipe นะครับในด่าน อย่างเช่นด่านเนปาลจุดนี้นะครับ ที่เรายืนตรงมุมเราจะเห็นว่าเราเห็นทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ snipe ศัตรูได้นะฮะ ทีม combo ที่คาวนายใช้เพิ่งใช้เลยสดๆร้อนๆเมื่อวานนะฮะคือแมคครีซาเรียวินสตันเซนยาตาและลูซิโอแล้วก็ Ana นะครับ Ana ก็จะเหมือน DPS ตัวที่ 2 คอยยิงซับฝ่ายตรงข้ามให้เข้ามายึดจุดนะฮะ แล้ว combo ที่ใช้ก็คือใช้ ulti คู่กับแมคครีนะครับพอแมคครีเปิด ulti ปุ๊บ เพราะว่า Ana มันเพิ่ม damage 50%ทำให้ มันขึ้นหัวกะโหลกเร็วมากนะครับ ก็คือถ้าศัตรูโผล่มาแป๊บหนึ่งก็ขึ้นหัวกะโหลกแล้วก็ยิงตายได้เลยนะครับ ซึ่งคาวนายใช้ยิงประมาณ 2-3 ตัวฮะ แล้ว combo ที่ 2 คือยิง ulti ใส่วินสตันนะครับ แล้วก็ให้เซนยาตาติด orb ใส่วินสตันเข้าไปก่อกวนฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือเข้าไปช็อตนั่นแหละทำให้มันเข้ามาในจุดไม่ได้นะครับ แล้วจุดนี้เนี่ยถ้าเรายืนอยู่ตรงมุมเนี่ยเราสามารถขว้าง ระเบิดเข้าไป heal เพื่อนนะฮะตรงจุดได้นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูไม่สามารถ heal ตัวเองได้ด้วย ก็คือเป็นประโยชน์ใช้ Ana อย่างหนึ่งนะครับ ส่วนในการใช้ Ana ในรูปแบบอื่นนะครับ ก็มี King's Row นะครับยึดในจุดแรกนะครับ แล้วก็ใช้ในการดัน payload ส่วนมากโปรใช้ Ana ในการบุกนะฮะ จะไม่มี Ana ในการป้องกันเลยนะครับ เพราะว่า ulti มันเหมาะมากที่จะยิง ulti ใส่เพื่อนแล้วลุยเข้าไปเลยฮะทำให้การป้องกันของฝ่ายตรงข้ามแตกได้นะครับ แต่ผมเห็นใช้น้อยมาก Ana นะฮะ แบบว่า ก็ใช้บ้าง แต่บางทีก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ อย่างเช่น ทีม NRG ของ s ีโก้นะครับ พยายามจะเปลี่ยน Ana แล้วมาใช้ ulti เพื่อบุกเข้าไปในจุดสุดท้ายของฮอลลีวูดแต่ว่าไม่ค่อยมีผลนะครับ เพราะว่ามัน หนึ่งคือข้อเสียคือมันต้องรอ ulti Ana นานมากนะฮะ กว่าจะได้แล้วก็เสียเวลาไปเยอะ ข้อ2คือพอใช้ ulti ไปแล้วถ้าสมมติว่าเราเข้าไปไม่ได้เนี่ยทำให้เราเสียเวลารอแล้วก็เสียเวลาชาร์จ ulti อีกนะครับทำให้หลายทีมไม่เลือก Ana เข้ามานะครับ เลือก DPS เข้ามาดีกว่านะครับ ก็คือการใช้งาน Ana ของโปรนะครับ
ครับการปรับBuff หรือ Nerf ตัวละครใน PTR สัปดาห์นี้นะครับ ก็คือ การ Nerf Hanzo นะครับ ที่ทุกคนบ่นว่า เฮ้ย Hanzo ยิงท่อนสูงอะไรอย่างเงี้ย ทางทีมงานก็เลยไม่รอช้าปรับขนาดลูกธนูลง 33%นะฮะ แล้วก็มา buff ป๋า Soldier 76อ่ะ แต่ก่อนเนี่ยคือ patch ปัจจุบันเนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยเป้าก็จะบานนะครับทำให้ไม่แม่นใช่ไหมครับทีมงานก็เลยปรับว่าเฮ้ยให้มันบานเร็วขึ้น แต่ว่าบานแค่ระยะเวลาสั้นๆอ่ะทำให้ป๋าเนี่ยเวลายิงเนี่ยเป้ามันจะไม่บานตลอดเวลาเหมือนเดิมละทำให้ยิงแม่นขึ้นนะฮะ ต่อมาก็คือ Melee นะครับที่ Melee เนี่ยเราต้องรอแอนิเมชันให้จนจบเราไม่สามารถที่จะหยุดแอนิเมชันโดยการใช้ท่าต่างๆได้แล้วตัวอย่างเช่น combo ของเกนจินะเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันนะครับก็คือเราปล่อยดาวกระจายไปโจมตี Melee แล้วเราสามารถ dash เพื่อหยุดแอนิเมชันได้ ซึ่ง ปัจจุบันใน PTR เนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นสำหรับตัวที่มีท่าเคลื่อนไหวเร็วๆ อย่างเช่น Tracer Blink การกระโดดของ Winston นะครับ หรือว่า Jet Boost ของ Pharah นะครับ สามารถหยุด Melee Animation ได้ อย่างเช่นสมมุติว่า Tracer ตีไปปุ๊บแล้วก็ Blink ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องรอให้ Animation หยุดลงนะฮะ แล้วข้อยกเว้นอีกอันหนึ่งก็คือ Ultimate นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่า เรากด Melee ไปแล้วเนี่ย เราสามารถใช้ Ulti ได้เลยทันทีนะครับ แล้ว Animation ก็จะหยุดลง อย่างเช่นReaper นะครับ กด Melee ปุ๊บ แล้วเราจะเปิด ulti ได้ได้เงี้ย มันก็จะได้ทันทีนะครับ โดยที่เราต้องรอให้ Animation หยุดลงก่อนซึ่งทีมงานบอกว่า ulti เนี่ยมันเป็นนานๆทีใช้ทียกข้อประโยชน์ให้เขาหน่อยนึงละกัน ทำให้หยุด Melee Animation ได้นะครับ นี่ก็คือการ ปรับใน PTR ของอาทิตย์นี้นะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่โหวตเรื่อง Ana เข้ามานะครับ ขอโทษทีที่ผมไม่ได้ทำเรื่อง Ana มานานมากนะครับ เพราะมีการเปลี่ยน buff และ nerf ของตัวละครอื่นเข้ามานะครับ ก็ใครที่ชอบรายการของเรานะครับ กด Subscribe Channel ไว้นะครับ ก็จะมีคลิปออกทุกวันพุธและวันอาทิตย์ก่อนเที่ยงนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ